วันนี้มีดารานักแสดงนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้กันด้วยค่ะใครที่
ยังไม่เทียบ ไปไหนอ่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ
อ่ะ
น้องอยู่
มาถึงจุดเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าร้านภูฟ้า
รับได้นะคะรับคู่มือจากรับได้เลยค่ะ
เกมจุดนี้เราเป็นจุด
ครับผม
เกมนะคะอยากจะขอเชิญคุณจงดีพิบูลนะคะตัวแทนนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานให้เกียรติพูดถึงเรื่องวิธีการตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เล็กน้อย
ใช่แล้วฮะ ครับผมขอเชิญคุณจงดีครับผม
เชิญเลยค่ะ
อยู่ด้านไหนผมถือของให้ก็ได้ครับ
ค่ะ
รับค่ะรักพลังงานด้วยกันค่ะประหยัดพลังงานนะคะ
จะแนะนำวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะพร้อมลายเซ็นค่ะมีพร้อมลายเซ็นขอบคุณค่ะ รับหรือยังอ่ะได้แล้วไม่เป็นไร
ก่อน ช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์
ช่วยฟังด้วยนะเพราะนี่มีผลการเล่นเกมมากๆเลยนะครับเอาละครับทุกคนครับ
ค่ะ ก่อนจะออกเดินทางนะคะ ควรจะมีการตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะคะอย่างเช่นหม้อน้ำนะคะอย่าให้แห้งเกินไปนะคะสัก500 เมตรนะคะให้เช็คทีหนึ่งนะคะ
โอ้โห สวยงามมาก เป็นหนึ่งนะคะแจกผู้พลังงานนะคะ โอ้โหให้กับนางงามของเราวันนี้ <laughs> นี่เห็นไหมรับไปแล้วอ่านเลยขนาดเล่นดูแล้วฮูบอยู่ยังอ่านเลยนะคะนี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ
ข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเราแจกให้แล้วอ่านด้วยนะครับก่อนออกเดินทางไปสงกรานต์จะได้มีความสุขแบบประหยัดสตางค์ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ศิลปินดารามาเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหตรงนี้นะครับมารับกับศิลปินดาราเราได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ทีวี360 องศาครอบครัวข่าวสารร่วมกับ นะคะ ดารานักแสดงผู้ประกาศข่าวนะคะมาร่วมกิจกรรมให้ที่มอบกิจกรรมทีวีรักโลกค่ะเรารักพลังงานกับทีวีรักโลก
น้ำไหมลูก ดาวละเรียกนะ
โอ้โหวันนี้ดารานักแสดงมามอบให้กับมือเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเราขึ้นไปได้เลยวันนี้ เราแจกฟรีนะคะเป็นประโยชน์ที่จะ ใครไม่รู้ว่าเราจะต้องวางตู้เย็นยังไงเปิดแอร์ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ดูแลรถยังไงเนี่ยนะคะหนังสือคู่มือเล่มนี้บอกเราอย่างละเอียดทีเดียวนะคะ เล่นกันจนกว่าจะเล่นไม่ไหวว่าอย่างนั้น ไปข้างหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้มี360 องศาค่ะมาร่วมกันแจกคู่มือรักพลังงานกับทีวีรักโลกนะคะและแสดงนะคะหลายคนเลยค่ะ
วันนี้คุณบูต้องเหนื่อยแน่ๆครับทุกคนต้องร้อนกันหมดเลยแต่ว่าเราทำเพื่อโลกของเราครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าเราช่วยกันกู้โลกหมายถึงว่าช่วยกันดูแลพลังงานเนี่ยโลกจะไม่ร้อนเท่าทุกวันนี้
ใช่แล้วค่ะทุกอย่างก็
ใช่ครับอากาศก็จะแบบ18 องศาไปเรื่อยๆ
โอ้
เราฝัน
ค่ะทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานนะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณอย่างมากที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ใช่แล้วครับ
ของความรู้นะคะที่ได้รับและข้อมูลต่างๆค่ะที่วันนี้มาร่วมกัน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาช่วยกันนะครับโดยการที่เรามีคู่มือการประหยัดพลังงานลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ประหยัดเรื่องของการเดินทาง